เมนูเช้านี้ ปลาหมอย่าง ภาษาเขมรเราเรียกว่า ไตรกรัญ สระแอต่อเต่ารอเรือ ไม้ไต่คูยอยักษ์ไตร ส่วนคำว่ากรัญนั้นไม่สามารถสะกดได้ ก็น่าจะประมาณกอไก่ รอเรือไม้หันอากาศยอหญิงนะครับ มันก็จะออกเสียงเป็น ไตร กรัน ไตรกรัน ซื้อมาจากตลาด นะแล้วเขาก็ทำให้ด้วยนะก็คือเลาะ เอาขี้ออกนะครับ แล้วเราก็มา หมักเกลือ ไว้หนึ่งคืน นะครับแล้วก็เอามาย่างนะครับ อย่าใส่เกลือเยอะนะเดี๋ยวเค็ม ทั้งหมดก็6ตัวนะครับ100 บาท ตัวประมาณ3 นิ้วนะฮะโอเคอยู่ คำว่า3 นิ้วหมายถึงว่า3 นิ้วแบบนี้นะฮะ3 นิ้วของเรานะครับ ปีใหม่ทำอะไรกินอะไรเนี่ย ปีใหม่ กินอะไร กินอะไรไหนดูสิ เออ ฮะ ไป15 นาทีตอนนี้ปลาหมอของเราก็เริ่มสุกแล้วนะฮะ อาจจะดูไม่ไหม้นิดนึงนะแต่ไม่เป็นไรเพราะเราไม่ได้กินเปลือกมันนะฮะ เดี๋ยวพอแกะออกมาก็จะเห็นสีสวยน่ารับประทานฮะ โอ้โห สวยสวยสวย เห็นไหมฮะสุกทั่วหมดแล้วนะฮะหัวก็สุกด้วยนะครับ โอเคนะฮะคลิปนี้ก็ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะทุกคนโอ้โห ว้าว